ความเคลื่อนไหวจากภาคประชาชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เคลื่อนไหวและถูกจับตากันในวันนี้ก็คือเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน ยี่สิบสาม องค์กรค่ะไปจัดกิจกรรมที่บริเวณสภาส่งความรักไปถึงสภาเพื่อถามหาความยุติธรรมในการผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับประชาชนนั่นเองมีการเตรียมความพร้อมกิจกรรมนี้ไปถึงไหนตอนนี้คุณทัศนีประกอบบุญนะคะรายงานสดมาจากลานประชาชนสภาผู้แทนราษฎรค่ะคุณทัศนีเชิญค่ะ
ค่ะคุณบุษรินคะด้วยชื่อกิจกรรมก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการส่งรักให้ถึงสภาค่ะโดยการจัดกิจกรรมภาพรวมในวันนี้นะคะก็เป็นไปตามธีมและก็ชื่อของงานกิจกรรมเลยค่ะนอกจากจะเป็นการรวบรวมรายชื่อของประชาชนนะคะที่ร่วมสนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับประชาชนแล้วต่อสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ยังเป็นการที่เตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของการที่จะส่งพลังของประชาชนค่ะต่อพรรคการเมืองต่างๆนะคะเพื่อให้โหวตในการสนับสนุนร่างกฎหมายนี้ด้วยนะคะเพื่อจะเป็นการยุติการดำเนินคดีนะคะในการแสดงออกทางการเมืองตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ โดยกิจกรรมดังกล่าวจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะคะ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะช่วงเช้าจึงยังคงเป็นบรรยากาศในการจัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับและจัดกิจกรรมนะคะแต่ตั้งแต่ช่วงเช้าตัวแทนเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน ยี่สิบสาม องค์กรก็ได้ลงพื้นที่แล้วซึ่งทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ไปจนถึงการย้ำหลักการสำคัญของการเสนอร่างกฎหมายดังกล่าวค่ะ โดยยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้อำนวยการไอลอในฐานะตัวแทนเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน ยี่สิบสาม องค์กรก็ย้ำนะคะว่าเนื้อหาและสาระสำคัญของร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับประชาชนจะเป็นการนิรโทษกรรมประชาชนในคดีการแสดงออกและการชุมนุมทางการเมืองครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปัจจุบันค่ะโดยผู้ที่จะได้รับประโยชน์จะเป็นทุกคนนะคะไม่แบ่งสีแบ่งฝ่ายส่วนความผิดที่จะได้รับการนิรโทษกรรมในทันทีก็เช่นคดีความตามประกาศและคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ คดีพลเรือนที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหารตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สามสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สามสิบแปดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คดีตามฐานความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ คดีตามฐานความผิดในพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คดีตามฐานความผิดในพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และคดีตามฐานความผิดที่เกี่ยวโยงกับข้อดังกล่าวที่ว่ามาค่ะ แม้ว่าจะรวมคดีตามฐานความผิดในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะแต่ตัวแทนเครือข่ายประชาชนที่ร่วมกันเสนอกฎหมายก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้เป็นการเสนอเพื่อเป็นการแก้ไขกฎหมายค่ะ
แต่วันนี้เนี่ยข้อเสนอนิรโทษกรรมไม่ได้แตะต้องที่ตัวบทกฎหมายนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังเขียนเหมือนเดิมมาตราทุกอย่างกฎหมายต่างๆที่ใช้ดำเนินคดีทางการเมืองยังเขียนเหมือนเดิมวันนี้เราเสนอแค่ยุติการดำเนินคดีความทางการเมืองนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าการดำเนินคดีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นไปเพื่อการบังคับใช้กฎหมายเพื่อปกป้องสังคมแต่เป็นไปเพื่อ เจตนารมณ์ทางการเมืองเพื่อปิดปากการแสดงออกเพื่อรักษาฐานอำนาจทางการเมืองของรัฐบาลที่แล้ว ที่หมดอำนาจไปแล้วนะครับดังนั้นการดำเนินคดีจึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรอีกต่อไป
ทั้งนี้ยังย้ำด้วยนะคะว่าจะยกเว้นไม่นิรโทษกรรมให้แก่เจ้าหน้าที่รัฐที่สลายการชุมนุมหรือกระทำการใดๆที่เกินกว่าเหตุหรือเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาการกระทำมาตราหนึ่งร้อยสิบสามนะคะหรือความผิดฐานเป็นกบฏความผิดฐานล้มล้างรัฐธรรมนูญอำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารหรืออำนาจตุลาการค่ะ ขณะที่ล่าสุดตอนนี้นะคะมีประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนเสนอร่างกฎหมายนี้เกือบ สองหมื่นแปดพัน คนนะคะยังไม่นับรวมที่ลงชื่อในระหว่างการจัดกิจกรรมรณรงค์สัญจรตลอด สิบสี่ วันที่ผ่านมานะคะซึ่งเครือข่ายผู้เสนอกฎหมายคาดว่าเมื่อปิดในช่วงเวลาราวๆ ยี่สิบนาฬิกาวันนี้น่าจะไม่น้อยกว่า สามหมื่น รายชื่อค่ะ สำหรับภาพรวมกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนอกจากเตรียมนำรายชื่อประชาชนสนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนต่อสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะยังจะยื่นทุกพลังเสียงของประชาชนที่ร่วมกันสนับสนุนเพื่อให้พรรคการเมืองได้แสดงเจตจำนงความจริงใจในการสนับสนุนและร่วมกันโหวตร่างนิรโทษกรรมประชาชนด้วยค่ะ
จริงๆแล้วการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมเข้าสู่สภาและการจะผ่านได้ต้องการเพียงแค่เสียงสสมากกว่าครึ่ง ที่โหวตในวันนั้นนะครับไม่ใช่มากกว่าครึ่งของสองสภาด้วยไม่ได้ต้องการสองร้อยห้าสิบเอ็ดเลย เข้าสภาวันไหนโหวตวันไหนมีคนมากกว่าครึ่งในนั้นยกมือให้มันก็ผ่านแล้วนะครับถ้าดูจากประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวที่ผ่านมาพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการถูกดำเนินคดีทางการเมืองมากที่สุดสสของพรรคแกนนำของพรรคสมาชิกของพรรคผู้สนับสนุนของพรรคถูกดำเนินคดีมากที่สุดก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็หวังว่าพรรคเพื่อไทยจะยกมือโหวตนะครับ พรรคก้าวไกลเราก็หวังว่าจะยกมือโหวตนะ
เครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชน ยี่สิบสาม องค์กรยังเปิดเผยนะคะว่าล่าสุดมีพรรคการเมืองที่ตอบรับร่วมกิจกรรมในวันนี้เช่นพรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติพรรคเป็นธรรมแล้วก็พรรคเพื่อไทยนี่นะคะเขาเปิดเผยว่ามาประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูในช่วงจัดกิจกรรมนะคะในช่วงเย็นวันนี้ค่ะแล้วก็คาดหวังว่าหากทุกพรรคการเมืองสนับสนุนก็จะเป็นการย้ำความสำคัญต่อเสียงของประชาชนที่พวกเขา อยากจะเห็นการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ค่ะคุณบุษรินทร์คะนี่ก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าถึงขณะนี้นะคะต้องจับตาไปที่การจัดกิจกรรมที่จะเริ่มต้นขึ้นในช่วงบ่าย สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะซึ่งทีมข่าวยังคงเกาะติดสถานการณ์แล้วก็ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้ผ่านทั้งทาง Twitter และก็เพจ Facebook ของ The Active Thai พี บี เอส ค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณทัศนีนะคะนั่นคือบรรยากาศของภาคประชาชนที่พยายามผลักดันร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนนะคะโดยหัวใจสำคัญคือทุกคดีทุกข้อหาค่ะที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์รัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยซึ่งเป็นผลพวงมาจากการรัฐประหารจะต้องได้รับการนิรโทษทั้งหมดเลยนะคะดิฉันอยากชวนคุณผู้ชมดูชาร์ตนี้จะทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าหลังจากการรัฐประหารมามีผลพวงอะไรมีกระบวนการอะไรที่ทำให้ประชาชนรู้สึกได้ว่านี่เป็นกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะเริ่มกันตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตอนนั้นเป็นการรัฐประหารในสมัยของพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินนะคะซึ่งในช่วงเวลานั้นค่ะถัดมาเรื่อยมาจนถึงปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณผู้ชมคะมีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีผู้ชุมนุมที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยอย่างน้อยนะคะ สามสิบหก คนในช่วงเวลาเพียงแค่วันที่ สิบเก้า กันยายน สี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะจากนั้นมานะคะในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีการทำรัฐประหารยึดอำนาจในสมัยของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็มีกฎหมายที่ออกโดยคสช.เนี่ยหลากหลายฉบับด้วยกันไล่มาตั้งแต่สีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบห้า พฤษภาคมมีประกาศคสช.ที่ สามสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือใช้ศาลทหารในการดำเนินคดีกับพลเรือนได้ค่ะคดีเนี่ยมีสามประเภทนะคะคุณผู้ชมก็คือคดีที่เกี่ยวกับความผิดของพระมหากษัตริย์คดีที่เกี่ยวกับความผิดเรื่องความมั่นคงรวมถึงคดีที่ผิดเกี่ยวกับอาวุธด้วยนะคะนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้ในช่วงเวลานั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ห้าเจ็ด จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีอย่างน้อยนะคะ เก้าสิบแปด คนค่ะคุณผู้ชมถัดมานะคะก็จะมีเรื่องของการยกเลิก คำสั่งนี้ค่ะในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยกเลิกนะคะก็เลยทำให้คดีพลเรือนต่างๆเนี่ยอยู่ภายใต้ศาลยุติธรรมตามปกติแล้วค่ะหลังจากที่มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นและประชาชนก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมหลังจากกลับมาเราก็พบข้อมูลว่าในช่วงสามปีนั้นมีพลเรือนนะคะที่ถูกดำเนินคดีในศาลทหารไม่น้อยนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก คดีคิดเป็นจำนวนผู้ต้องหาและจำเลยมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย คนและหลังการรัฐประหารค่ะจนถึงปี หกหนึ่ง มีประชาชนอย่างน้อย เก้าสิบแปด คนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สีเหลืองด้านล่างตรงนี้นะคะตอนนั้นค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะก็ได้ระบุเลยว่าในหลวงทรงมีพระเมตตารับสั่งไม่ให้ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับประชาชนค่ะแต่ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีการชุมนุมในทางการเมืองของกลุ่มราษฎรนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นนักเรียนเยาวชนนักศึกษาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยืนยันว่าจะบังคับใช้กฎหมาย ในการดำเนินคดีผู้ชุมนุมรวมถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่ประชาชนถูกดำเนินคดีสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์โดยพบข้อมูลว่าตั้งแต่กุมภาพันธ์ หกสาม จนถึง ห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อย่างน้อยเนี่ย สองร้อยหกสิบสาม คน ในจำนวนนั้นก็คือคุณบัสบาสมงคลธิระโคตรนะคะ เขาถูกพิพากษาจำคุกรวม ห้าสิบ ปี คนนี้นะคะถูกจำคุก ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นโทษสูงสุดเลย จากเหตุการณ์การโพสต์ Facebook นั่นเอง นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นสำหรับเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำสั่งคสช.รวมไปถึงค่ะคำสั่งอื่นๆอีกนะอย่างเรื่องของประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการระบาดโควิด สิบเก้า และพรกฉุกเฉินเนี่ยก็ถูกยกเลิกไปหลังจากที่เหตุการณ์โควิดก็เริ่มเบาบางลงไป แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะที่ทำให้คุณผู้ชมเห็นว่า นี่แหละคือผลพวงไม่ว่าจะเป็นคำสั่งคสช.กระบวนการต่างๆที่ประชาชนรู้สึกว่า ไม่ได้รับความเป็นธรรมและคดีทั้งหมดเหล่านี้ก็ถูกนิยามว่าเป็นคดีทางการเมืองที่อยู่ในร่าง นิรโทษกรรมของภาคประชาชนที่ต้องการให้ประชาชนทุกกลุ่มที่ไปชุมนุมทางการเมืองเนี่ยค่ะได้รับการนิรโทษนั่นเอง หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นเด็กและเยาวชนถูกดำเนินคดีในทางการเมืองจำนวนมากนะคะพวกเขาออกมาชุมนุมเรียกร้องอย่างต่อเนื่องนะคะ ได้รับผลกระทบในการถูกดำเนินคดีทางการเมืองในหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาขยายผลใหญ่ขึ้นมาถึงการไล่ผู้นำอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงเวลานั้นที่ถูกตั้งคำถามถึงการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ และหนึ่งในนั้นค่ะในตัวอย่างที่ดิฉันได้ไปสัมภาษณ์มาก็คือตัวอย่างของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าม็อบทะลุฟ้านั่นเอง ม็อบทะลุฟ้าถูกขึ้นบัญชีดำเนินคดีต่อเนื่องนะคะจากการออกมาเรียกร้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างแก้ปัญหาปากท้องแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือแม้แต่ประเด็นละเอียดอ่อนอย่างมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ด้วย แม้จะถูกดำเนินคดีด้วยถูกติดตามจากตำรวจแต่ว่าการเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ก็ยังไม่หยุดนะคะล่าสุดเนี่ยก็ยังออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนการนิรโทษกรรมภาคประชาชนด้วยดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณช้อยส์ยุคนธรช้อยเครือออกมาเคลื่อนไหวอยากเห็นสังคมที่เปลี่ยนแปลงเธอยอมรับว่ามันมีราคาที่ต้องจ่ายมีหลายมิติที่กระทบกับชีวิตการศึกษาครอบครัวของเธอแต่ก็ยังยืนยันเรียกร้องเรื่องเดิมค่ะ และย้ำว่าจะยอมลดบาร์ลงมานะคะเพื่อเปิดพื้นที่ให้คนเห็นต่างนั้นได้มองเห็นปัญหาร่วมกันค่ะ
ในเรือนจำอะค่ะ อันนี้ยิ่งแบบ ปัญหา แต่ว่าสิ่งที่วันนี้คดีมี สิบสอง คดีค่ะ ก็ทั้งหมดจะอยู่ที่ศาลเยาวชนเลย เป็นคดีพรกฉุกเฉินซะส่วนใหญ่ของของตัวหนูเองไม่เคยติดคุก แต่ว่า เพื่อนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำอะค่ะ อันนี้ยิ่งแบบ มันมันส่อให้เห็นถึงแบบความพังทลายของกระบวนการยุติธรรมของระบบยุติธรรมบ้านเรามากๆ แค่การออกมาทำโพล แค่การออกมา เรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรา การออกมาวิพากษ์วิจารณ์ใครคนใดคนหนึ่ง รัฐบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับกลายเป็นคือแค่แค่เราใช้คำพูดกลับกลายเป็นว่าเราโดนโทษเทียบเท่ากับคนที่ ถูกดำเนินคดีฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาอะไรอย่างเงี้ยผู้พิพากษาเคย ท่านหนึ่งเคยเคยบอกไว้ว่า ถ้าคุณไม่ ยอมรับสารภาพคดีเนี้ย คุณก็เหมือนเชื้อโรคตัวหนึ่ง ถ้าแบบใช้ยาเบาไม่ได้ก็ต้องใช้ยาแรง เพราะว่าตอนนั้นเขาเสนอมาให้หนูเข้ามาตรการพิเศษแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าการที่หนูออกมาตรงเนี้ยหนูไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยอมรับผิด หนูก็เลยแบบเลือกที่จะสู้คดี แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีแบบ aggressive แบบไม่ได้มีท่าทีก้าวร้าวอะไร แต่ว่าเขาก็แบบตอบกลับมาแบบนี้เลย หนูขอใช้คำว่าถ้าไม่จิตแข็งพอนี่คือแบบแตกสลายได้เลยอะค่ะ เขาลดทอนความเป็นคนของเรามากๆ แล้วก็จะกลับเข้าไปเรียนใหม่ในโรงเรียนโรงเรียนสามัญปกติในกรุงเทพก็ เขาก็ไม่ได้รับค่ะ เพราะคือด้วยเหตุผลที่ว่าก็เป็นเด็กนักกิจกรรมโดนถูกดำเนินคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผู้ต้องหาคดีก็เลยแบบ ไม่ได้รับเข้าโรงเรียนปกติก็เลย เรียนกศนการศึกษานอกระบบไปค่ะ ซึ่งถามว่าสิ่งที่เราสูญเสียไปหรือสิ่งที่เราต้องจ่ายอะค่ะ มันมันได้คุ้มเสียค่ะพี่แลกกับการที่แบบคนในสังคมรับรู้เรื่องการเมืองมากขึ้น การที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าผู้มีอำนาจ ให้แจกแบบแจกคดีใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้งประชาชนที่ออกมาใช้เสรีภาพ คือเขาต้องการให้เราหยุด เขาต้องการให้เราเงียบไปซะ อยู่ตามระบอบที่ฉันสร้างไปเถอะ ซึ่งเราไม่ได้ต้องการที่จะอยู่ในระบอบนั้น เราไม่ได้ต้องการที่จะทำตามความต้องการของผู้มีอำนาจ เราเลยยืนยันที่จะออกมาเรียกร้อง อีกอย่างหนึ่งคือการวิพากษ์วิจารณ์ มันคือมันคือสิทธิ์ของเราที่ถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญค่ะ มันเป็นเสรีภาพขั้นพื้นฐานของคนในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันที่จริงแค่ถูกคุกคามหรือว่าถูกตำรวจตามมันก็ไม่แฟร์แล้ว มันแบบ ละเมิดสิทธิ์กันแล้ว อันนี้คือถูกดำเนินคดีเข้าไปอีก มันก็รู้สึกว่า ความยุติธรรมของประเทศนี้มันพังมากๆอะค่ะ พื้นฐานคือเราไม่ควรที่จะโดน แต่เราสู้บนเส้นทางนี้เราเข้าใจว่ามันเป็นราคาที่ต้องจ่ายเราก็ต้องสู้กับมัน ไม่ว่าจะเห็นต่างหรือเห็นด้วยกับเราทุกคนได้รับผลกระทบนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาปากท้องปัญหาทางเสรีภาพความยุติธรรมอะไรต่างๆมันเลยอยากจะชวนมอง ตรงในแง่ตรงที่ว่า สังคมเรามีปัญหาอะไร แล้วเรามีแนวทางอะไรที่จะแก้ปัญหาร่วมกันแบบก้าวข้ามความขัดแย้งไปหนึ่ง step อะค่ะลอง ลองลดบาร์กันลงลดกำแพงกันลงฝั่งเราก็ลดกำแพงฝั่งเราฝั่งเขาก็ลดกำแพงฝั่งเขาแล้วมาพูดถึงปัญหากันว่าปัญหาในสังคมกับที่เกิดขึ้นคืออะไรปัญหาความยุติธรรมแล้วเราจะแก้อะไรได้บ้าง นิรโทษกรรมประชาชนก็เป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญ
คุณผู้ชมคะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นปมปัญหาใหญ่ที่เห็นตรงกันกับนักนิติศาสตร์นะคะที่มองว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดคุยกันเช่นเดียวกับเรื่องของการนิรโทษกรรมภาคประชาชนหรือว่าการนิรโทษกรรมควรจะเป็นคดีใดบ้างควรจะเป็นใครบ้างก็เป็นสิ่งที่ต้องพูดคุยกันในพื้นที่ปลอดภัยอย่างสภาผู้แทนราษฎรด้วยซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเพื่อหาทางออกของความขัดแย้งด้วยค่ะ
กฎหมายที่ออกมาหลังจากการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยมันขัดความชอบธรรม ซึ่งแน่นอนนะครับในทางนิติศาสตร์นะผลของกฎหมายต่างๆที่ออกมาเพราะเหตุของการปฏิวัติรัฐประหารมันก็ไม่ชอบแต่ว่าในทางการเมืองต้องยอมรับว่านั่นคือจุดเริ่มต้น ของความขัดแย้งทางการเมืองจนถึงทุกวันนี้การนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นความพยายามในการเยียวยาหรือชดใช้คนที่ได้รับผลกระทบจากกระบวนการในทางกฎหมายจากการบังคับใช้กฎหมายและคนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้อำนาจในทางการเมืองแต่ว่าแน่นอนนะไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับเรียกว่าประโยชน์นะฮะทั้งหมายถึงว่าทั้งร้อยคนทั้งหมดเลยมันอาจจะมีบางเคสเป็นกรณียกเว้นถ้าเกิดคณะกรรมการที่ตั้งมานะครับได้พิจารณาคือคือมันก็มีการกำหนดขอบเขตเนี่ยไว้กว้างๆนะครับเป็นประเภทคดีหรือเป็นช่วงเวลาแล้วในเคสที่สงสัยเนี่ยนะครับหรือมันมีปัญหาเนี่ยก็ให้คณะกรรมการนี้ตั้งขึ้นมานะครับโดยมีองค์ประกอบจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะสมาชิกของสภาเนี่ยเป็นคนร่วมกันตัดสินใจว่านะครับคดี นั้นคดีนี้เนี่ยมันควรจะได้รับนะครับนะการนิรโทษกรรมหรือไม่
คือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมกฎหมายที่เกี่ยวกับการนิรโทษกรรมมีสี่ฉบับนะคะเป็นร่างกฎหมายจากรวมไทยสร้างชาติที่เน้นการนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มรัฐประหารและตำรวจรวมถึงร่างกฎหมายจากพรรคครูไทยซึ่งทั้งสองฉบับนี้ไม่นับรวมความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะส่วนอีกสองฉบับค่ะก็คือร่างกฎหมายจากพรรคก้าวไกลกับร่างกฎหมายฉบับประชาชนระบุไปถึงการนิรโทษกรรมให้กับความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยอาจารย์ก็วิเคราะห์เพิ่มเติมว่าหลังมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีพรรคก้าวไกลหาเสียงเรื่องการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าข่ายล้มล้างการปกครองก็อาจจะยิ่งทำให้ประเด็นนี้มีความละเอียดอ่อนมากขึ้นและมีความยากในการพูดคุยมากขึ้นแต่จุดสำคัญก็คือการ เริ่มที่จะหยิบร่างพรบนิรโทษกรรมเข้าไปพิจารณา ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ และไม่ควรหยุดอยู่แค่การแก้ปัญหาเรื่องนิรโทษกรรมเท่านั้น เพราะว่าต้นตอสำคัญคือเรื่องของรัฐธรรมนูญค่ะ
เราเห็นท่าทีศาลรัฐธรรมนูญในคดีก้าวไกลพรรคก้าวไกลก็จะเห็นได้ว่าการใช้อำนาจของของคนในกระบวนการยุติธรรมหรือเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งก็รวมถึงนักการเมืองที่มีอำนาจรัฐอยู่เนี่ยไม่มีใครอยากจะไปแตะต้องนะครับนะกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนะเขาอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการก้าวล่วงนะครับ ดุลพินิจของสถาบันผมคิดว่ามันมันคือโจทย์ใหญ่ ของสังคมไทยในวันนี้เวลานี้นะครับมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ที่มันต้องมันต้องมาคุยกันได้ในเวทีที่ปลอดภัยที่สุดก็คือสภานะครับซึ่งเป็นเวทีของผู้แทนประชาชนนะฝ่ายที่เห็นว่ามันเป็นหนึ่งสองด้วยก็ต้องแสดงให้เห็นว่าเออมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่ต้องพูดคุยกัน นะครับในคดีที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งสองด้วยซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่งและผมมองว่านะครับมันคือคดีทางการเมืองที่เป็นปัญหาใหญ่สุดแล้วของกระบวนการยุติธรรมไทยในเวลานี้นะครับแล้วก็เห็นด้วยว่ามันไม่ควรจะหยุดแค่การนิรโทษกรรมมันต้องไปต่อที่จะต้องพูดคุยกันว่าจะทำยังไงให้การบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเข้าที่เข้าทางสักทีนะครับก็คือว่าเป็นไปตามมาตรฐานที่มันควรจะเป็นและอะไรคือต้นตอที่สำคัญที่สุดของปัญหาทางกฎหมายนะก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี่แหละนะครับคือปัญหาใหญ่ที่สุดนะเราเห็นได้ชัดจากการใช้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอำนาจ ยิ่งใหญ่ไพศาลมากนะครับอำนาจในความเป็นจริงก็คือของศาลรัฐธรรมนูญก็อยู่เหนือจาก คณะรัฐมนตรีอยู่เหนือรัฐสภาอยู่เหนือศาลอื่นๆด้วยซ้ำไปเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญก็เคยวินิจฉัยว่า มติของศาลปกครองสูงสุดที่ประชุมใหญ่ศาลปกครองสูงสุดก็ไม่ชอบรัฐธรรมนูญมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเป็นต้นตอ นะครับหรือเป็นที่มาของปัญหาหลักของกระบวนการยุติธรรมคือตราบใดที่ ที่มันยังคงอยู่เนี่ยมันก็ยังคงมีปัญหาขัดแย้งการเมืองต่อไปเรื่อยๆ
คุณผู้ชมที่สนใจประเด็นนี้นะคะ อาจารย์มุนินได้ให้สัมภาษณ์ไว้แบบเต็มๆผ่านทางเพจ The Active หรือว่าทาง YouTube ของ The Active Thai พี บี เอส ด้วย ก็สามารถไปย้อนฟังติดตามชมกันได้